สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงร่วมงานเลี้ยงปิดภาคการฝึกภาคสนาม ของนักเรียนนายร้อย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ทรงร่วมงานเลี้ยงปิดภาคการฝึกภาคสนามของนักเรียนนายร้อย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนนายร้อยได้พบปะสังสรรค์ภายหลังเสร็จสิ้นการฝึกภาคสนาม ซึ่งต้องใช้ความมานะอดทน ความวิริยะอุตสาหะในการฝึกก่อนที่จะแยกย้ายไปตามภูมิลำเนาของตน และกลับมารับการศึกษาด้านวิชาการ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในอาชีพทหารต่อไป โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพร การขับร้องเพลง การแสดงรีวิวประกอบเพลง การแสดงเศรษฐกิจพอเพียง การแสดงกลองศึก และการแสดงนักร้องเงาเสียง ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก และผู้แทนนักเรียนนายร้อย เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของขวัญ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยทรงตัดเค้กพระราชทานแก่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และผู้แทนนักเรียนนายร้อยด้วย
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจแทนพระองค์เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาที สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จแทนพระองค์ไปทรงวางพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและของส่วนพระองค์ พร้อมทั้งทรงจุดธูปเทียนถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่สาม ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ ลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ วัดราชนัดดาราม เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเสด็จพระราชสมภพ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติและประชาชน โดยในรัชสมัยของพระองค์ นอกจากทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างพระพุทธรูปสำคัญ และวัดสามวัดซึ่งได้แก่ วัดบวรนิเวศวิหาร วัดเทพธิดาราม และวัดราชนัดดารามแล้ว ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดต่างๆถึง สามสิบห้า วัด พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า เป็นพระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย กับเจ้าจอมมารดาเรียม เสด็จพระราชสมภพวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันสามร้อยสามสิบ และสวรรคตในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระชนมพรรษา หกสิบสี่ พรรษา
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเอกรัฐหลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดและซุ่มยิงชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สี่สิบแปด เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เดินทางไปร่วมงานกีฬาสัมพันธ์โรงเรียนตาดีกาอัลอิสตีกอมะบ้านจือแรหมู่ที่หนึ่งตำบลริโกอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสซึ่งเหตุเกิดบริเวณบ้านบูเกตปูลาหมู่ที่หนึ่งตำบลริโกอำเภอสุไหงปาดีเป็นเหตุให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสองนายได้แก่พันตรีสรัญชัยจิตเพชรและอาสาสมัครทหารพรานเกรียงไกรคาวินทร และในวันเดียวกันหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สี่สิบแปด ได้ขอรับการสนับสนุนชุดทำลายล้างวัตถุระเบิดอโนไทยเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุในขณะที่ผู้ก่อเหตุรุนแรงได้ลอบวางระเบิดซ้ำเป็นเหตุให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บจำนวนสามนายได้แก่ร้อยตรีวุฒิชัยรอดแล้วจ่าสิบเอกสาครเหมะและสิบเอกสุชาวครองยศโดยกำลังพลทั้งห้านายเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสให้ทรงหายจากพระอาการประชวร วันนี้ที่อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลมีพระอัครณัฐกังสดาลวัดมัชฌิมาวาสอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาพระประหลัดธัญวัฒน์อโศโกเจ้าอาวาสวัดบ่อเกตอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยชมรมคนรักแผ่นดินเกิดตลอดจนประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณพร้อมลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววันภายหลังจากที่เสด็จไปประทับณโรงพยาบาลรามาธิบดีเพื่อรับการถวายการรักษาพระอาการพระเนตรมัวทั้งสองข้างร่วมกับพระอาการปวดพระปฤษฎางค์หรือหลังตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยพระประหลัดธัญวัฒน์อโศโกเจ้าอาวาสวัดบ่อเกตอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยชมรมคนรักแผ่นดินเกิดพระอัครณัฐกังสดาลวัดมัชฌิมาวาสอำเภอเมืองสงขลานางจารุวรรณปัญโยภาสและนางลลิตาโชติรสนายอภัยจันทนจุลกะรองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยตลอดจนประชาชนทั่วไปซึ่งนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสพร้อมลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววัน ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
สารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชุดแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกวันนี้เสนอตอนแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดมุกดาหาร
แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อใช้ในพิธีพลีกรรมตักน้ำเนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งนี้คือถ้ำปลาในอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อเป็นถ้ำใต้น้ำเชิงเขามีธารน้ำไหลออกจากถ้ำตลอดปี บริเวณปากถ้ำกว้างประมาณ สอง เมตร ลึก หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร มีฝูงปลาพลวงหรือปลามุงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ด้านบนมีรูปปั้นพระฤาษีนารายณ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองถ้ำแห่งนี้ และเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้าน รวมถึงนักท่องเที่ยว ชาวบ้านยังมีความเชื่อว่าปลาบริเวณนี้เป็นบริวารของพระฤาษี เป็นปลาศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านจะไม่จับปลาเหล่านี้ไปเป็นอาหาร และเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรถ้ำปลานี้ โดยแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้เคยใช้ในพิธีเสกทำน้ำพระพุทธมนต์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ครบ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ และพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ดำเนินการพัฒนาสถานที่บริเวณถ้ำปลา เพื่อให้เรียบร้อย และพร้อมสำหรับพิธีพลีกรรมตักน้ำ รวมทั้งได้บูรณะอุโบสถวัดพระธาตุดอยกองมู เพื่อใช้ในการประกอบพิธีทำน้ำอภิเษก แหล่งต้นน้ำบริเวณน้ำตกศักดิ์สิทธิ์ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐาน บ้านแก้งช้างเนียม อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร เป็นแหล่งน้ำสำคัญที่ทางการมักนำไปประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ อีกทั้งเป็นต้นกำเนิดของแหล่งน้ำสาขามากมาย ได้แก่ห้วยบางทราย ห้วยบางอี ห้วยมุก และห้วยตาเปอะ ที่ไหลไปหล่อเลี้ยงชีวิตชาวจังหวัดมุกดาหาร และยังคงความอุดมสมบูรณ์ให้ได้ใช้ประโยชน์จนทุกวันนี้ แหล่งน้ำแห่งนี้จึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเคยใช้ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์สามครั้งแล้วที่ผ่านมา และในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งนี้ จะประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำเพื่อนำไปทำน้ำอภิเษกณ วัดศรีมงคลใต้พระอารามหลวงที่ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระเจ้าองค์หลวง พระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดมุกดาหาร
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณศศิชารัตนถาวร และดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ